สวัสดีครับพี่ทีมครับ สวัสดีครับพี่หานครับ
ฮัลโหลสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ <coughs>
เองผมชัดเจนนะครับ
อ่าได้ยิน
ครับก็ ชัดดีครับ
โอเคครับนั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดตัวรายการก่อนนะครับ สวัสดีครับแขกผู้มีเกียรติและพี่พี่ชาว ซี เอส ไอ ทุกทุกท่านนะครับผมอาร์มธิวัฒน์ ศิริพัฒน์วันนี้จะมารับหน้าที่ดำเนินรายการ ซี เอส ไอ Live ในค่ำคืนนี้นะครับในคืนนี้เราก็จะพบกับคุณพีรพัฒน์ หาญคงแก้วนะครับกรรมการสมาคมสินทรัพย์ดิจิทัลไทยและผู้เขียนหนังสือ Bitcoin and Blockchain หนึ่งศูนย์หนึ่ง และ Digital Asset Investment หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะครับกับคุณกานต์นิธิ ทองธนากูลนะครับผู้ก่อตั้งเพจ Bitcoin Addict Thailand และ Kim DeFi Daddy นะครับกับหัวข้อที่มีชื่อว่า How to Invest in DeFi นะครับถ้าทั้งสองคนพร้อมแล้วขอเรียนเชิญทั้งสองคนบรรยายได้เลยครับ
โอเค ครับผม
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ก็ขอบคุณคุณอาร์มากนะครับ ที่เอ่อเชิญผมกับคุณหานมา
อ่า
เล่าเกี่ยวกับเรื่อง DeFi นะในวันนี้นะครับ ก็เดี๋ยว <coughs> วันนี้เราก็จะมาเหมือนกับเล่าปูพื้นกันเนาะเกี่ยวกับเรื่องการก็ตามหัวข้อเลย how to invest ใน decentralized finance นะครับ
อ่า
ว่ามันเป็นยังไงบ้างนะฮะก็หลักๆวันนี้ผมจะมาเป็นพ็อปให้คุณหาซะมากกว่าเนาะ <laughs> ออกตัวก่อนนะ
โอเค
ก็อ่ะคุณหาน่าจะเตรียมสไลด์มาเนาะ
โอเค รอแป๊บหนึ่งนะ
อ่านะครับก็
รอแป๊บหนึ่ง รอแป๊บหนึ่ง
ก็เดี๋ยววันนี้นะครับ น่าจะเหมาะกับมือใหม่นะครับ ผมมองว่าน่าจะเป็นคนที่แบบว่ามีความสนใจหรืออาจจะเคยได้ยินเกี่ยวกับเรื่อง DeFi แต่ยังงงๆอยู่ว่ามันคืออะไรนะครับ แล้วก็มันลงทุนยังไงนะครับ ในเบื้องต้นเนี่ยเราก็อาจจะมีการอธิบายแบบขั้นพื้นฐาน basic basic ให้ฟังเนาะวันนี้เนี่ยก็ยังไงเดี๋ยวคงจะเล่ากันไปโดยที่มีสไลด์ประกอบบ้างนะครับเพื่อที่จะเสริมความเข้าใจนิดหน่อยนะครับ
นิดหน่อย
แล้วก็ส่วนใครที่เกิดมีคำถามอะไรเนี่ยก็สามารถพิมพ์ถามเข้ามาคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับแล้วเดี๋ยว
อ่าแชร์ขึ้นไปแล้ว แชร์ขึ้นไปแล้ว
โอเคครับ
ผมกับคุณหาจะคอยตอบให้นะครับ โอเค
อ่า อันนี้ปกติอาร์ม อาร์มเคยเล่น DeFi แล้วใช่ไหมฮะเท่าที่ฟัง
ใช่ครับก็
เออ
เป็นทั้ง
อ่า
ครอบครัวเลยครับ
ครอบครัวเลยฮะ อันนี้เขาเล่าให้ฟังด้วยเหมือนกับว่าขนาดพ่อเขายังเล่นเลยฮะ พ่อเขาไปซิ่ง Goose Farm อยู่นะฮะ
โอ้โห โอ้โห
คำถามคือ คำถามคืออาร์ม อาร์มหน่อย อาร์ม พูด พูดคุยธรรมดาดีกว่าสอนนะ อาร์มบอกหน่อยดีกว่าว่าทุกเนี้ยพ่อได้เฉลี่ยประมาณ
อ่า
ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์
เขาจริงๆเขาไม่กล้าบอกผมครับพี่เพราะว่าผมเป็นสายไม่ซิ่งตอนนี้เขา
อ๋อ โอเค
อ่า
เหมือนเขาเอามรดกของของผมกับน้องชายผมเนี่ยไปซิ่งอยู่
เดี๋ยว เอา เอามรอ๋อ
อ่า
เอามรดก เอามรดกนะครับ
โอ้
ก็
อย่างนั้นเลยนะ
ก็ให้
ใช่ครับซึ่งซึ่งตอนแรกเนี่ยเรารู้ด้วยว่ามรดกมันมีประมาณเท่าไหร่แล้วเขาเนี่ยเขากำลังเอาเอาความเสี่ยงเนี่ยในในการเอามรดกเนี่ยไปซิ่งในโลก DeFi อยู่ครับก็ไปซิ่งตามพวกอัลพาก้าอะไรแบบนี้อยู่ครับพี่
เอ่อ แล้วก็เหตุการณ์นี้คุ้นๆเนอะพี่คิม
โอเคครับ
เหตุการณ์นี้คุ้นๆไหมพี่แบบพี่เคยเอาค่าเทอมลูกไปทำอะไรแบบนี้ป่ะ
เฮ้ยก็ก็คุ้นๆอยู่นะฮะ แต่ว่า ระทึกปากคือเคยไปซิ่งพวกเว็บฟาร์มอะไรพวกเนี้ยแล้วก็
อืม
อ่าคือเคยไปลงทุนใน DeFi อะไรพวกเนี้ยแล้วปรากฏว่าเว็บเว็บมันปิดหนีไปนะครับแต่ว่าโชคดีตรงที่ว่าอ่าก่อนที่ผมจะลงทุนเนี่ยผมมีการแบบเหมือนกับเอ่ออ่าน smart contract หรือว่าเช็ค โปรแกรมคำสั่งของมันก่อนแล้วว่าเออเราสามารถที่จะสั่งถอนเงินออกมาได้นะก็เลยกล้าเล่นตอนนั้น
อืม
แล้วก็ถอนเงินออกมาได้หมด อืมเออว่าแต่ทำไมมันวกมาที่ผมได้เนี่ย
อืมอ่ะ เออนั่นแหละขำๆนะ
วกมาที่ผม
พูดง่ายคือเดี๋ยวเราพูดกันก่อนว่าเหมือนกับว่าโอกาสในการลงทุน DeFi เนี่ยอ่ามันจะเป็นรูปแบบผลตอบแทนเนี่ยมันจะเป็นเหมือนกับคล้ายๆกับเราฝากเงินได้ดอกนะฮะจริงๆถ้าเกิดเราไปดูกระบวนการจริงๆเนี่ยมันไม่ค้ามันไม่เชิงว่าเราฝากเงินธนาคารแล้วได้ดอกแบบนั้นไปหรอกมันคล้ายๆกับเราเป็นหนึ่ง ในกระบวนการของระบบ มากกว่านะฮะ ซึ่งผลตอบแทนตอนนี้อ่าก็จะอยู่ที่ประมาณนี้เลยจริงๆตัวเลขมันจะมากกว่านี้หน่อยขึ้นอยู่กับว่าแต่ละคน แบ่งพอร์ตยังไงแล้วปรับความเสี่ยงได้มากแค่ไหนแต่ว่าถ้าเกิดอยู่ในสายที่เสี่ยงน้อยสุดถ้าเกิดสมมุติคุณเล่น DeFi Stablecoin ในฟาร์มที่เหมือนกับว่าแบบดีหน่อย เออใสๆสวยงามฟาร์มที่แบบ audit มาดีคนเล่นเยอะ ผลตอบแทนก็จะมีประมาณนี้นะครับประมาณ เจ็ดถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับต่อปีซึ่งเจ็ดต่อยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนี้เออมันก็เยอะใช่ไหมครับน้องอาร์ม
ใช่ครับพี่
ยี่สิบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ น้องอาร์ม เยอะมากเลยนะฮะถ้าเกิดอืม
เยอะครับ เทียบกับเงินฝากบ้านเรา
อืม ตอนแรกตอนแรกงงไหมว่าเหมือนกับว่าเอ้ยทำไมมันเยอะขนาดนี้มันแบบมันเป็นไปได้หรือเปล่า
งงพี่ตอนแรกนึกว่าเป็นนี้เนี่ย คล้ายๆเหมือนเหมือนลูกโซ่อะพี่
อ่าเออใช่ทีนี้ในความเป็นจริงอ่ะมันมีความเหมือน จนพี่อยากเรียกว่ามันมีความเหมือนแชร์อยู่แต่ว่ามันไม่ใช่แชร์ลูกโซ่ในทีเดียวนะซึ่งเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังในภายหลังนะฮะ ทีนี้เรามาอันนี้อันนี้เป็นพื้นฐานใน DeFi คร่าวๆนะฮะเนื่องจากมีเวลาน้อยก็อาจจะเปิดคร่าวๆว่าเหมือนกับว่าสมมุติว่าคนที่จะมาลงทุนในโลก DeFi เนี่ยเขาต้องรู้อะไรบ้างนะฮะ คือ DeFi เป็นเหมือนกับความรู้ขั้นสุดท้ายในปัจจุบันในโลกคริปโตเคอเรนซีนะเอ่ออาจจะยังไม่นับ เอ็ม เอฟ ที เอ็น เอฟ ที อาจจะใหม่กว่านะฮะ เอ็น เอฟ ทีอาจจะมีท่า
กำลังจะพูดเลยอืม
เอ่อนะโทษทีแย่งพูด เอ็น เอฟ ที อาจจะมีท่าพิสดารกว่านะฮะแต่ก็นี่เป็นความรู้ที่คุณต้องรู้นะครับก่อนที่จะมาเล่นนะครับ
อ่า
อืมเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะครับ
ครับ อันนี้ผมผมสงสัยนิดนึงว่ากลุ่มกลุ่มคนที่จะมาฟังเราในวันนี้ครับคุณอาร์มส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเป็นคนที่เข้าใจในเรื่องของคริปโตเคอเรนซีอยู่แล้วหรือว่าไม่ค่อย
ส่วนใหญ่เป็นนักลงทุนครับส่วนใหญ่เป็นนักลงทุนในตลาดหลักทรัพย์ครับเอ่อ
เลย
ก็มีเขา มีความเข้าใจในคริปโตเคอเรนซีระดับหนึ่งครับ
โอ้
ก็คือว่าเข้าใจในเรื่องของว่า บิตคอยน์ คืออะไรนะครับ แต่เมื่อประมาณสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยก็ผมปูพื้นฐานระดับหนึ่งนะครับ ก็คือทางอาจารย์บีเนี่ยเขาพูดเรื่องของ DeFi แล้วก็โชว์เรื่องของ เอ่อหลายๆตัวนะครับ พาว่าในในในสไลด์โชว์มาละก็ยังมีคนแบบว่ามาสอบถามในเรื่องของ DeFi มากขึ้น
อ๋อโอเคงั้นเดี๋ยวเราจะไล่สไลด์ไปเรื่อยถ้าเกิดตรงไหนอาร์มคิดว่าเหมือนกับว่ามันข้ามได้ก็ข้ามมานะเพราะว่าถ้าเกิดสมมุติข้ามได้เราก็อย่าไปพูดเนื้อหาที่เข้มข้นมากกว่า นะ
ได้ครับ
โอเคอันนี้ก็เป็นความรู้พื้นฐานนี่ก็แถมๆไว้ถ้าเกิดสมมุติว่าใครจะมาเล่นโดยสิ่งที่สำคัญที่สุดคือตรงนี้นะครับการเก็บรักษา wallet และการเก็บใช้งานสมมุติถ้าเกิดเราได้ wallet มาปุ๊บเอ่อก็ศึกษาให้ดีว่าใช้ยังไงนะครับเพราะฟาร์มมาเท่าไหร่นะครับถ้าเกิดสมมุติหายทีเดียวมรดกน้องอาร์มก็จะหายไปหมดนะครับ โอเค โอเคทีนี้อ่าเกริ่นสั้นๆเกี่ยวกับพื้นฐานของ DeFi แล้วกันก็คือ Bitcoin ทุกคนเข้าใจกันอยู่แล้วเนอะ Bitcoin คือระบบการโอนเงินที่เอ่อเรียกเขาเรียกว่าไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้คือเวลาเราโอน Bitcoin ไปแล้วมันไม่ไม่สามารถแก้ไขได้เลยมันโอนไปแล้วไปเลยไม่มีใครมาเบรกมันได้มันไม่มีตัวกลางใช่ไหมครับนี่คือข้อดีของ Bitcoin นะครับ ซึ่งเราจะไม่พูดถึงมูลค่าของ Bitcoin นะเพราะถ้าจะยาวทีนี้ Bitcoin เนี่ยมันทำได้แค่โอนจริงๆมันมีมากกว่าโอนนิดหน่อยแหละแต่ว่าเราจะเข้าใจแค่ว่ามันโอนได้ก่อนทีนี้คำถามคือในเมื่อเหมือนกับว่าการโอน Bitcoin จริงๆมันเป็นคำสั่งหนึ่ง ที่เราสามารถทำได้บนบล็อกเชนที่ทำให้มันไม่สามารถแก้ไขได้ถ้าเกิดเราสามารถสร้างคำสั่งที่ซับซ้อนกว่านั้น ลงไปได้บนบล็อกเชนล่ะจะเกิดอะไรขึ้นในเมื่อบล็อกเชนเป็นฐานข้อมูลที่ไม่สามารถแก้ไขได้นะฮะคอนเซปต์ของ Smart Contract ก็เกิดขึ้นพร้อมๆกับ Ethereum นะครับเหรียญที่ ไอ ซี โอ มาตอนแรกราคาประมาณ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด ดอลลาร์นะครับตอนนี้ก็อยู่ประมาณเท่าไหร่นะพี่คิม
อืม Ethereum เหรอ ตอนนี้นี่นะ
Ethereum สองพัน สองพัน ยัง หนึ่ง
แปดละ
พันแปดร้อย อ๋อ สองพันแปดร้อย อ๋อโอเค อืม อ่าทีนี้ พอเวลาที่เหมือนกับว่าเราสร้างโปรแกรมคำสั่งที่เงื่อนไขที่ซ้ำซ้อนได้มันก็จะเหมือนกับโปรแกรมหนึ่งบนอินเทอร์เน็ตอ่าคล้ายๆเหมือนกับว่าเราพวกเล่นพวก Gmail เราเล่นพวก Google Drive อะไรนั่นแหละเพียงแต่สิ่งที่มัน beyond ไปกว่านั้นคือ มันสามารถ interact กับการเงินได้พูดง่ายๆคือคุณสามารถเขียนแอปพลิเคชันเขียนอะไรก็ตามแล้วทำให้คุณสามารถโยนคริปโตเคอเรนซีหรือเป็นมูลค่าส่วนหนึ่งโยนเข้าไปในแอปนี้แล้วสั่งให้มัน ทำงานในรูปแบบตามที่คุณชอบได้นะฮะคือไอ จริงๆไอระบบแบบนี้มันก็เคยมีมาก่อนแต่ว่ามันล้มเหลวทั้งหมดฮะเพราะว่ามันปัญหาคือ ระบบแบบนี้พอใครจะไปเชื่อคือเหมือนกับว่าสมมุติว่าเขาทำขึ้นมาจะรู้ได้ไงว่าเหมือนกับว่าคนคนนั้นจะไม่ขโมยเงินลงไปถ้าเกิดเราโอนไปแต่ว่าระบบนี้มันเชื่อถือได้เพราะมันอยู่บนบล็อกเชนบน smart contract นะครับ โอเคแล้วก็นี่คือ value lock DeFi นี่เลขไม่อัปเดตนะเนี่ยเดี๋ยวดูซิทุกวันนี้เท่าไหร่แล้วนะฮะ DeFi Pulse กับ DeFi Station โอ้ DeFi เนี่ย DeFi Purse สี่สี่ล้าน DeFi Station ยังอยู่สิบสองเออเอออันนี้หมื่นหมื่นสองพันล้านกับสี่หมื่นสี่พันล้านก็รวมไปเกือบ
ห้าหมื่นหกพันล้านโดยประมาณ
เออประมาณ
อืม
เนาะ
นั้นห้าหมื่นหกพันล้านคือ
อืม
เยอะมากแต่จริงๆห้าหมื่นหกพันล้านมันก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะ ถ้าเกิดคิดดีๆห้าหมื่นหกพันล้านเนี่ยน้อยมากเลย นะฮะคือถ้าเกิดเราดู
นะเราเราก็ยังมองเป็น
อืม
ต้นอยู่แหละนะยังมองว่ายังไปได้อีก
เออ จำได้ไหมตอนนั้นเหมือนกับว่าช่วงที่แบบบิตคอยไอช่วงที่เหมือนกับตลาด DeFi มันถึงหนึ่ง billion แล้วแบบออกมาเฮกันเยอะๆเอ้ย Bitfi บิต DeFi ถึงหนึ่ง
เออ
billion เลยสุดยอดเลยอะไรประมาณนั้นหลังจากนั้นหลังจากนั้นปุ๊บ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 เกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้นะฮะยาวมาถึงสี่สี่
จำได้ครับ
billion ได้ไงเนี่ยเนี่ยดูดิ
คือถ้าดูตามกราฟก็จะเห็นว่ามันเติบโตค่อนข้างก้าวกระโดดนะคุณหาเนาะ เร็วมากเนาะ
เนี่ยปีที่แล้วเดือนกรกฎาคมเนี่ยอยู่ประมาณหนึ่ง
ในช่วง
billion เองแล้วก็ปุ๊บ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 ขึ้นสองขึ้นสองขึ้นสามขึ้นเก้าแล้วขึ้นยาวเลยทีนี้ นะฮะ
อืม
อาร์มกระโดดเข้ามาเล่น
ก็เป็น
DeFi ตอนไหนนะฮะ
เอ่อ เมื่อประมาณเดือนที่แล้วพี่ ตอนที่ผมรู้จักพี่ใหม่ๆครับ
ครับยินดีด้วยครับ อ่าฮะ
อืม
ทีนี้อันนี้เป็นเหมือนกับว่าทฤษฎีพื้นฐานของ DeFi อันนี้ควรจะเล่าไหม หรือว่าเราข้ามไปเลยได้
เล่าไปก็ได้นะผมว่า
อืม MakerDAO เล่าไปยังอาร์ม
ยังครับ
MakerDAO โอเคงั้นเล่า MakerDAO หน่อยจริงๆ MakerDAO เนี่ยเป็นตัวพื้นฐานที่สุดคือมันเป็นตัวแรกเริ่ม ของ DeFi เลยจริงๆ DeFi มันเป็น buzzword ตัวหนึ่งมันคล้ายๆกับอารมณ์คล้ายๆกับเหมือนเป็นคำติดปากคำหนึ่งอะ DeFi หมายถึง Decentralized Finance หมายถึงการเงินที่ไม่ต้องการศูนย์กลางนะครับจริงๆ Bitcoin มันก็เป็น DeFi แบบนึงแหละแต่ว่าเวลาเราพูดถึง DeFi เนี่ยเราจะสื่อถึงอะไรที่มากกว่าแค่การโอนเงินการกู้ยืมการสร้างสินทรัพย์การปล่อยดอกอะไรก็ว่าไปนะฮะ โดยทุกทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันเริ่มต้นจากที่ MakerDAO ครับพี่คิมครับ MakerDAO คืออะไรครับพูดมาคนเดียวเหงาให้พี่คิมพูดบ้าง
ครับ MakerDAO ก็เป็น ระบบ Synthetic Asset นะครับของตัว Stablecoin ตัวหนึ่งที่ชื่อว่าเหรียญ DAI นะครับคือเขาจะมีหน้าที่ในการสร้าง ก็ตามที่คุณหานพิมพ์เลยสร้างสินทรัพย์จำลองเนาะแต่ว่าสินทรัพย์จำลองในที่นี้คือเขามีความมุ่งมั่นที่เขาจะสร้างเหรียญ Stablecoin ที่มีมูลค่าเท่ากับดอลลาร์สหรัฐนะครับที่ชื่อว่า ดี เอ ไอ หรือว่า ได นะฮะเหรียญเนี้ยโดยหลักการการสร้างของเขาเนี่ยก็คือจะเอา เหรียญเนี่ยที่มีมูลค่ามากไปค้ำนะครับไปค้ำ ถ้าอย่างในรูปเนี่ยที่คุณหานเปิดอยู่เนี่ย เขาก็จะมีการเอาเหรียญ Ethereum นะครับ อี ที เอช เนี่ยครับไปไปค้ำในมูลค่าที่สูงกว่าอาจจะประมาณ สองเท่าเนาะแล้วก็สร้างเหรียญ
หนึ่งร้อยห้าสิบ
อ่า หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะแล้วก็สร้างเหรียญไอขึ้น จะเอาเหรียญเนี้ยไปใช้
เออพี่คิมเสียงกระตุกหรือเปล่า
หืม
เอ่ออาร์มพี่คิมเสียงกระตุกหรือเปล่าหรือพี่เป็นคนเดียว
เออพี่คิมเสียงกระตุกครับ
อ่าโอเคงั้นเดี๋ยวอธิบายทางขออธิบายทางนี้แล้วกันก็คือพูดง่ายๆคือเหมือนกับว่าอ่าแพลตฟอร์มแรกอ่ะคือสมมุติว่าถ้า
เอาเหรอ ได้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 
DeFi คือระบบการเงินสิ่งแรกที่เราต้องสร้างในระบบการเงินคือเงินครับคือเงินที่เหมือนกับว่ามีมูลค่าคงที่ที่เหมือนกับคนเข้าใจแล้วก็ สามารถคงมูลค่าได้ที่สามารถแลกเปลี่ยนกันได้ทีนี้เราจะสร้างเงินขึ้นมายังไงล่ะวิธีการที่แพลตฟอร์มเนี่ย MakerDAO ซึ่งเป็นแพลตฟอร์ม DeFi บน เอ่อ Ethereum เนี่ยเขาทำขึ้นมาคือเขาใช้วิธีกับเวลาการออกเงินในสมัยก่อนเลยคือเมื่อก่อนสมัยก่อนนะเวลาเราจะออกเงินขึ้นมาพวกนี้คือเหมือนกับว่ารัฐบาลก็ต้องเอาสินทรัพย์ต่างๆมารวมเป็นกองหนึ่งแล้วแล้วพอได้สินทรัพย์กองนั้นเนี่ยก็เอาสินทรัพย์กองนั้นอ่ะมาออกเป็นหน่วยเป็นตั๋วเป็นตั๋วเป็นเงินหนึ่งหน่วยนะครับเพราะฉะนั้นคือเงินตัวนี้ก็จะมีเอ่อมูลค่าและความเชื่ออ้างอิงกับ กองกลางนะครับซึ่งวิธีนี้ก็ใช้เหมือนเหมือนกันเพียงแต่ว่าสินทรัพย์นั้นอ่ะมันจะมีมูลค่ามากกว่าเสมอ แล้วก็อยู่ในรูปแบบของคริปโตเคอเรนซีนะครับ ทีนี้มันจะเป็นลักษณะนี้ตลอดถ้าเกิดสมมุติราคา Ethereum ผันผวนเนี่ยมันก็มีโอกาสที่เหมือนกับว่าพอราคา Ethereum ถึงผันผวนประมาณจุดหนึ่งเขาก็จะเทขายนะครับคล้ายๆกับสมมุติว่าเวลาเราไปกู้ยืมหุ้นแล้วมัน liquidate อารมณ์ประมาณนั้นนะครับก่อนที่มันจะ เอ่อเกิดหนี้เสียขึ้นพูดง่ายๆคือถ้าเกิดอธิบายง่ายๆคือถ้าเกิดในโลก DeFi เนี่ย MakerDAO มีเป็นตัวแรกแล้วมันก็คือธนาคารกลางในโลก DeFi นะครับสำหรับการผลิตเหรียญขึ้นมานะครับแล้วมันเป็นคอนเซปต์แรกที่เกิดขึ้นนะฮะแล้ว MakerDAO ก็จะมี
อ่าโทษนะครับเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอตัวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมกลับมานะครับสักสิบนาที
พี วี แอลอันดับหนึ่ง
<laughs> คุณหานเชิญเชิญอธิบายต่อได้เลยครับเดี๋ยวผมกลับมา
ทิ้งเรา เขาทิ้งเราไว้ตรงนี้สินะ
<laughs> แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
โอเค โอเคก็จบไปกับ MakerDAO นะฮะอ่าพอรู้เรื่องไหม
พอรู้เรื่องครับพี่เชิญต่อได้เลยครับ
คิดว่า คิดว่าแบบคนฟังจะรู้เรื่องไหมสำหรับสายหุ้นไม่รู้ก็คือพยายามอธิบายว่าอันเนี้ยคือพวกนี้คือตัว MakerDAO ตัวแรกก็คือธนาคารกลาง นะฮะ
อืม
โอเคทีนี้เรามาต่อที่ Compound Compound ได้พอเล่าคร่าวๆไปยัง
เอ่อพ่อผมมีเกริ่นไว้บ้างพี่ แต่ลองเล่าลองเล่าเพิ่มก็ได้ครับ
อ่ะ อ่า Compound เนี่ยถ้าเกิดสมมุติว่าเราพูดถึงว่าเอ่อ MakerDAO คือ Compound เอ้ย MakerDAO คือธนาคารกลางใช่ไหมลองคิดว่าเหมือนกับว่า Compound คือ ธนาคารพาณิชย์เพียงแต่ว่าธนาคารพาณิชย์เนี่ยมันจะทำหน้าที่ที่แตกต่างจากธนาคารพาณิชย์ทุกวันนี้ที่เหมือนกับว่าเราฝากกู้ยืมที่เป็นเงินบาทธนาคารพาณิชย์สิ่งที่ธนาคารพาณิชย์นี้ทำนี่คือเหมือนกับว่ามันจะอุ้ย ที ธนาคารพาณิชย์นี้จะทำการรับฝากสินทรัพย์ หลายๆประเภท แล้วก็จะปล่อยกู้สินทรัพย์หลายๆประเภท ด้วยกัน นะครับ อ่าเข้าใจในตรงนี้ก่อนพูดง่ายๆคือถ้าเกิดคิดถึงธนาคารทุกวันนี้อ่าเราปล่อยกู้เงินบาทนะฮะแล้วก็กู้เงินบาทใช่ไหมแต่ว่าไอ ธนาคาร Compound เนี้ยมันจะปล่อยกู้หลายๆเหรียญคุณสามารถปล่อยกู้สินทรัพย์ได้หลายรูปแบบแล้วก็สามารถกู้สินทรัพย์ได้หลายรูปแบบด้วยกันนะฮะ เพียงแต่ว่าสิ่งที่ แตกต่างจากระบบธนาคารกลางเดิมคือเวลาคุณวางค้ำประกันเนี่ยเนื่องจากว่านี่มันเป็นโลกของ decentralized มันเป็นโลกที่ไร้ตัวตนเขาไม่รู้ว่าคนมายืมคือใคร ใช่ไหมครับมันไม่เหมือนกับในโลกปัจจุบันที่เราสามารถเอาเครดิต สามารถค้ำประกันแล้วก็ยืมเงินออกมาได้โดยที่เหมือนกับว่าคุณไม่ต้องวางอะไรเลยจริงๆคุณวางแหละแต่คุณวางเครดิตของคุณถ้าเกิดเกิดอะไรขึ้นกฎหมายก็เอาผิดคุณได้ เพราะฉะนั้นใน Compound เนี่ยสิ่งที่เขาทำก็คือเหมือนกับว่าคุณก็ต้องวางสินทรัพย์มูลค่ามากกว่าสินทรัพย์ที่คุณจะกู้ยืมนะครับแล้วมันก็จะมี ratio อะไรก็ว่าไป นะครับมันคล้ายๆกับโรงรับจำนำในรูปแบบหนึ่งอ่ะเหมือนกับเวลาคุณเอาทองไปค้ำประกันแล้วให้ได้เงินออกมาหมุนเวียน คือในตอนนั้นน่ะคุณไม่ต้องการจะขายทองใช่ไหมครับแต่ว่าคุณต้องการเงินสด เดี๋ยวนั้น นะฮะคุณก็เอาไปทองแล้วก็เอาเงินไปหมุนแล้วก็ค่อยมาแลกทองคืนก็ได้นะครับ ซึ่ง Compound ก็ทำแบบเดียวกันเพียงแต่ว่ามันสามารถทำได้หลายขานะฮะสมมุติอย่างเช่นคุณโยน Ethereum ไปคุณจะอาจจะกู้เป็นดอลลาร์หรือคุณจะเอาดอลลาร์มาวางแล้วกู้เป็นบิตคอยน์ออกไปก็สามารถทำได้ นะฮะ เอ่อเปิด Compound ให้เขาดูหน่อยแล้วกันนะ
ได้ครับพี่
อ่านี่คือธนาคาร Compound อ่าขออ่านี่คือ MetaMask นะครับจะไม่อธิบายเรื่อง MetaMask เยอะมากเพราะว่ามันคือ wallet ตัวหนึ่งนะฮะ อืม <coughs> โอเค refresh ปึ๊บ อ่านี่คือธนาคาร Compound นะฮะเดี๋ยวดู dashboard หน่อยดีกว่า Market นี่ ธนาคารนี้มีเงินมีคนกู้อยู่มีคนฝากไปประมาณหมื่นล้านนะฮะหมื่นสองพันล้านแล้วก็มีคนกู้ไปประมาณห้าพันล้าน นะฮะ
อืม
ก็จะมีคนที่วางสินทรัพย์แต่ละประเภทแล้วก็กู้ออกไปนะครับโดยที่เหมือนกับเวลาคุณกู้ไปก็เหมือนกับโรงรับจำนำอ่ะคุณก็ต้องจ่ายดอก นะครับ
อืม
ทีนี้มันจะมีส่วนที่เราสนใจน่าสนใจคือตัว interest rate นะฮะ interest rate ในขาฝั่งกู้นะไอ้ฝั่งปล่อยกู้นะครับ ในขาฝั่งปล่อยกู้เนี่ยจริงๆมันมี mechanism ที่ซับซ้อนกว่านี้แต่ถ้าเกิดอธิบายง่ายๆคือเหมือนกับว่า ตัวเลขตรงนี้มันจะผันผวนได้พูดง่ายๆคือดอกเบี้ยที่คุณจะได้จากการฝากสินทรัพย์ประเภทใดประเภทหนึ่งจะ ผันผวนได้โดยมันจะถูกคำนวณจากว่าสินทรัพย์ประเภทนั้นนะมีคนฝากเยอะแค่ไหนแล้วก็มีคนต้องการกู้มากแค่ไหน
อืม
แน่นอนคือถ้าเกิดสมมุติมีคนต้องการกู้เยอะๆสิ่งที่เกิดขึ้นคือ ดอกเบี้ยของคนที่จะปล่อยกู้มันก็จะเยอะพูดง่ายๆคือมันจะผันผวนไปตาม demand supply นะฮะ
อืม
ในขณะเดียวกันถ้าเกิดสมมุติเราจะกู้สินทรัพย์ใดก็ตามแล้วถ้าเกิดสมมุติสินทรัพย์นั้นมันมีเหลือน้อยเราก็ต้องกู้ใน ดอกเบี้ยที่แพงขึ้น นะฮะซึ่งแพลตฟอร์มมันจะคำนวณให้หมดเลยซึ่งแพลตฟอร์มนี้ไม่ได้มีคนมานั่งคิดคำนวณเป็นเจ้าของแพลตฟอร์มนี้มันทำโดยอัตโนมัติของมัน
อืม
นะฮะ อ่า พูดง่ายๆคือหลังจากธนาคารกลางเราก็จะมีธนาคารพาณิชย์ที่ฝากกู้ปล่อยกู้ได้นะครับ แล้วก็มีความคล้ายๆโรงรับจำนำประมาณหนึ่ง โอเคไหม ตรงนี้งงไหม
ไม่งงพี่ต่อได้เลยครับ
ไม่ เอ่อ มีใครมีคำถามอะไรไหมในคอมเมนต์นะฮะ พอดีทางนี้ไม่เห็นคอมเมนต์นะฮะ
มีคนบอกว่าสแกนไปด้วยพี่
ทีนี้มัน โอเค นั่น นั่นก็แปลว่าก็เป็น เป็นคนที่จิตใจคับแคบนะ โอเค
แล้วก็มีคนบอกว่าหัวหน้าเผ่าสวัสดีค่ะ
อ่า ครับ อ่า ทีนี้คือพอมาหลังจากที่เราเข้าใจ step นี้แล้วเนี่ย
ครับ
เออ ลืมบอกอีกอย่างหนึ่งคือธนาคารเนี้ยมันจะเอากำไรจากผู้กู้นะฮะมา
อืม
จ่ายให้กับผู้ปล่อยกู้เหมือนกับธนาคารปกติแหละ เพียงแต่ว่าเราอาจจะเห็นว่า interest rate มันสูงนิดนึงนะฮะ เพราะว่ามันไม่ได้เสียค่าต้นทุนมันไม่เหมือนธนาคาร ต้นทุนมันน้อยกว่าธนาคารเยอะนะครับ ทีนี้มันจะมีอีกคำหนึ่งนี่เคยได้ยินกันนะฮะว่าฟาร์มฟาร์มฟาร์มเคยได้ยินคำว่าฟาร์มใช่ไหมครับ น้องอาร์มครับ
ใช่ครับ
เออจริงๆน้องอาร์มรู้ไหมว่าเหมือนกับว่าจริงๆคำว่าแบบฟาร์มเนี่ยมันเริ่มต้นมาจาก Compound
อ๋อไม่รู้เลยครับพี่
จริงๆจริงๆมันเริ่มต้นมาจาก
จริงเหรอ่ะครับ
Compound แล้วจริงๆตอนแรกมันไม่ใช่คำว่ามันไม่ได้ใช้คำว่า yield farming ด้วยมันใช้คำว่า liquidity mining นะฮะ
อืม
เออมันคือมันกลายเป็นว่าสิ่งที่เพิ่มขึ้นมาหลังจากการใช้ Compound เนี่ยคือสมมุติว่าถ้าเกิดคุณไปใช้ Compound เนี่ยคุณจะได้ผลตอบแทนในรูปแบบเหรียญ Compound ขึ้นมานะฮะซึ่งเหรียญ Compound เนี่ยอธิบายสั้นๆก่อนว่ามันคล้ายๆกับหุ้นที่ไม่มีการปันผลนะครับมันคล้ายๆกับถ้าเกิดคุณใช้แพลตฟอร์มเนี้ยคุณจะมีสิทธิ์ได้เหรียญนี้ด้วยนะครับถ้าเกิดอธิบายให้เห็นภาพมากขึ้นคือสมมุติว่าคุณขับ Grab หรือว่าคุณสั่ง Grab นะครับเออคุณสามารถสะสมแต้มซึ่งแต้มนี้เป็นเหมือนกับหุ้นของ Grab ได้ด้วยนะครับและนี่เป็นสิ่งที่ทำให้โลก DeFi เออผลตอบแทนค่อนข้างสูงนะครับและเป็นจุดเริ่มต้นของการ farming นะครับผมเนี่ยคือจริงๆคำว่า farming เนี่ยเริ่มมาจากตรงนี้แหละคำว่า
พี่อ่านที่มีคนถามมาว่าเอาเอาคอยมาปล่อยกู้ได้ไหมครับนอกจากเอ่อบิตคอย
เอาคอยมาปล่อยกู้ก็ได้นี่ Compound มันก็มีหลายเหรียญนี่ Compound เนี่ยเนี่ยเอา Compound เนี่ยจะรองรับเหรียญประมาณนี้เนี่ย Basic Attention ท่านใดก็เป็น Altcoin Ether Uniswap นะจริงๆมันจะมี F อีกแต่ว่า F ไม่เคยใช้อ่ะ F ไม่เคยใช้เลยเนี่ย F ห้าพันล้านเยอะกว่าอีก F รู้สึกจะมีอ่าเนี่ย F มันจะมีหลายเหรียญหน่อยมี บี ยู เอส ดี ให้ลองด้วยมีดอลลาร์จะมีเหรียญที่เยอะกว่า Compound นะฮะโอเค F ก็เหมือน Compound นั่นแหละแต่ว่ามีเหรียญเยอะกว่านะฮะ โอเค ทีนี้เราจะมาก่อนที่เราจะไปพูดถึงการ farming เชิงลึก เรามาพูดถึง governance token กันดีกว่า น้องอาร์มรู้จัก
ครับ
governance token ไหมฮะ
ก็พวกเหรียญแบบพวกแบบเอ่อแพนเค้กอะไรมองนี้ใช่ไหมพี่
เออ คำถามคือ ทำไมเหรียญ governance token พวกนี้มันถึงมีค่า ดูไหม
ไม่รู้เลยพี่
เคยคิดไหม เคยคิดไหมว่าเหมือนกับว่าทำไมมันถึงมีค่า
เคย
เออ
คือผมคือผมเคยคิดแบบนี้พี่อ่ะเอ่อในเมื่อแพนเค้กเนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งของ Binance ถูกต้องไหมพี่มันเป็น exchange ของ
อืม
Binance เนี่ยดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่า Binance เอ่อเหรียญ บี เอ็น บี มันราคาขึ้นเหรียญเค้กมันก็น่าจะขึ้นตาม
อ่า อันนั้นไม่ อันนั้นเราพูดถึงเค้ก แต่เรา อันนี้ตอนนี้เรากำลังพูดถึง overall ของ governance token ทั่วไปคือ เอ่อ อาร์มเข้าใจไหมว่าเหมือนกับว่าเหรียญเค้กเนี่ย นอกจากมันเอาไปเล่นลอตเตอรี่แล้วได้ แล้วก็ไปลง ไอ เอฟ โอ ได้ เหรียญเค้กทำอะไรได้อีก
ก็ซื้อ เอ็น เอฟ ที ในในในเค้กอ่ะ
อ่าจริงๆมี อ่า จริงๆส่วนประกอบ
นอกนั้นไม่รู้พี่
อะไรนะ
นอกนั้นไม่รู้แล้วพี่นอกนั้นไม่รู้แล้ว
เอาจริงๆอ่ะที่มันเรียกว่า governance token อ่ะ อย่างเค้ก อย่าง Alpha อย่างซูชิ คือเหรียญ DeFi ทั้งหลายอ่ะ เขาจะพยายามสร้าง เหรียญออกมาเป็นของตัวเอง ซึ่งเหรียญนี้มันจะมีคอนเซปต์คล้ายๆกัน คือมันเรียกเราเรียกว่า governance token คือมันเป็นเหรียญที่ใช้โหวต
อืม
แต่ว่าความน่าสนใจของมันคือ พอเวลาเราพูดถึงโหวตเราจะคิดถึงหุ้นใช่ไหม เออเพราะหุ้นสามารถโหวตได้
ใช่ครับ
แต่ว่าในขณะเดียวกันคือไอ้ governance token เนี้ยมันเป็นเหรียญโหวตที่ไม่มีปันผล
อืม
เพราะมันเอาปันผลไปจ่ายคนเรียบร้อยแล้ว จ่ายคนหมดแล้วนะ เพราะว่าอย่างใน Compound เนี่ยมันเอากำไรที่ได้จากคนกู้เนี่ย เออ ไปจ่ายคนปล่อยกู้หมดแล้วนะฮะ มันเลยไม่ได้มีปันผลอะไรนะฮะ เพราะฉะนั้นคือเราลองคิดดูถ้าเกิดสมมติว่าหุ้นเนี่ยมันไม่มี ถ้าเกิด อ่ะ หุ้นทุกวันเนี้ย ถ้าเกิดมันปันผลไม่ได้ หุ้นมันควรจะมีมูลค่าเท่าไหร่ เคยคิดไหมถ้าเกิดหุ้น
หุ้นมันได้
ถ้าหุ้นปันผลไม่ได้ มันจะมีหุ้นประเภทหนึ่งใช่ไหมที่เหมือนกับว่าไม่มี เอ้ย ไม่มีปันผลใช่ไหม
ใช่ครับ
หุ้นที่โหวตได้อย่างเดียว ชื่ออะไรสักอย่างแต่จำไม่ได้ละ
ก็เป็นก็เป็นหุ้นปกตินี่แหละพี่แต่คือถ้าเกิดว่าเออเป็นหุ้นที่แบบว่ามี มีมีจ่ายปันผลอยู่เรื่อยๆก็คือจะเป็นหุ้นกู้
อืม
ใช่ครับก็หุ้นปกตินี่แหละพี่
อ่า นั่นแหละ เพราะฉะนั้นมันก็เลยมีความคล้ายคลึง หุ้นอยู่ประมาณนึง แต่ว่ามันสามารถ add on ท่าได้มากกว่านั้น เพราะว่าอันเนี้ยเรามันเป็นโทเค็นใช่ไหม เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่หุ้น เขาจะ add on ท่านู่นท่านี่อะไรลงไปก็ได้ อย่างสมมุติว่า อ่า อย่างเช่นพี่คิมครับ แพนเค้กทำอะไรได้บ้างครับ
แพนเค้กเหรอหมายถึงตัวแพลตฟอร์มมันใช่ไหมไม่ใช่เหรียญนะ
ไม่เหรียญ เหรียญ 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 เหรียญแพนเค้กทำอะไรได้บ้าง
อ๋อ เหรียญแพนเค้กเนี่ยทำได้เยอะเลยก็เป็นเอ่อเป็น voting power เนาะใช้สำหรับเอาไปโหวตปรับ proposal เปลี่ยนแปลงระบบต่างๆของของตัวแพลตฟอร์มนะครับหรือว่าเอาไปสำหรับ อ่าฝากนะเพื่อที่จะได้ปันผลเป็นเหรียญโทเค็นอื่นๆที่แพลตฟอร์มเนี่ยเขาจะมีการแจกออกมาให้ นะครับก็คือมันจะมีลักษณะที่ค่อนข้างพิเศษกว่าพวก governance อื่นๆทั่วไปเนาะตัวนี้มันจะเด็กเส้นหน่อย ประมาณนี้แล้วกัน อืม
แล้วก็ลง ไอ เอฟ โอ ได้ด้วย เพราะฉะนั้นเวลาเรา ซื้อไอ้พวกเหรียญ DeFi แพลตฟอร์มเนี่ยก็ให้เข้าใจว่าเหมือนกับว่ามันทำงานยังไงนะ มาในบางแพลตฟอร์มมันจะมีเหมือนกับว่าเขาจะแอบเก็บเงินของลูกค้านะฮะมาเป็นเหมือนกับคล้าย